ฮัลโหล สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้พ่อแม่ดอกญาติญาติทั้งหลายนี่เด้อ เพื่อนเพื่อน อันนี้รีวิวบ้านเอ่อทำความสะอาดบ้าน summer summer ของวารินเขาอยู่นอร์เวย์วันนี้ก็มาเที่ยวหาน้องสาวก็มาดูดูวิวห้องเขานี่นะ บ้านพักตากอากาศ ของนอร์เวย์ติดทะเล นี่เดี๋ยวดูนี่ ห้องห้องแรกคือห้องดูโทรทัศน์ อ้าวตอนนี้จะตอนนี้ที่เขาไปห้องอาหาร ดูโต๊ะอาหารเขาทั่ว โอ้ยโต๊ะอาหารเขาอย่างใหญ่ เดี๋ยววันศุกร์นี่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจากไอ เยอรมัน ดูดูสภาพดูวิวในบ้านเขา นี่
อันนี้หนังกวางใหญ่
อันนี้ห้องอาหาร
หนัง
อันนู้นหนังกวางหนังกวางที่
กวางตัวใหญ่ที่อยู่บนภูเขา
กวางหรือว่าฮีระบิ กวางป่า
อ่า มันเป็นบ้านโบราณร้อยกว่าปีอ่ะ
เออบ้านโบราณร้อยกว่าปีเลยดูทุกตัวเขายังคงสภาพไว้
นะไปกินไวน์
อย่างดีเลยเนี่ยแก้วไวน์แก้ว ดื่มแก้ว
อ่าอ่า
นี่แก้วคนยักษ์แก้วอะไรเขาก็ว่าไป เออแล้วที่นี่จะไปห้องครัวค่ะเชิญนะคะเข้ามาเลยในห้องครัว ห้องครัวนี่อันดับแรก มาดูนี่เลย แก้วกาแฟ แก้วกาแฟ เดี๋ยววันนี้จะลองชิมว่ามันอร่อยวะ อ้าวนี่
สำหรับทำอาหาร
อันนี้เป็นหม้อเป็นไหเป็น สำหรับ ความสะดวกในการทำกับข้าว อันนี้ก็เป็นตู้เก็บจาน
เก็บ
อันอันนี้เป็นแค่เอ่อ
อ่ะแขกมาหลายคนได้
บ้านพักตากอากาศ
เยอะ
อ้าวเยอะนี่ มาได้หลายคนเลยเพราะว่าห้องพักเขามีต่างหลายห้องอันนี้ข้างล่าง ข้างบนเขาจะมีเป็นชั้นสองอีก
มีปิ้งย่างด้วย นะ
อ่า
อ่า
อ่าไปดูดูนี่มาดูช่องฟิตเขาว่านักท่องเที่ยวเข้ามาโดยเฉพาะเขาจะมาตกปลา
ให้นักท่องเที่ยว อ่า
ตกปลาแล้วเขาก็จะมาเก็บไปในนี่แหละ อ่ะตามน้ำว่า ห้องน้ำเขา อ่าเข้ามา สะอาดมากบ้านพักตากอากาศ summer cottage
วินเทจ
summer อะไร
อ่า อ่า
ไอ้ชั้นสองเดี๋ยวดูคนเดินว่าที่ขึ้นบันไดเอาปั๊บปั๊บดูบันไดเขาตัว ถ้าขาไม่ดีอย่าขึ้นเลยนี่ขึ้นไม่ได้ สำหรับไม่ใช่ภาพขึ้นไม่ได้ตรงเด้อ ดู นี่ชั้นสอง ห้องพักเขา
ไปห้องแรก
ห้องแรกเลย เข้ามาดูห้องแรกจะมานักท่องเที่ยวกี่คนนี่ หนึ่งห้องนี่สองเตียง
เออ อ่ะ
หนึ่งห้องสองเตียงอันนี้จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้า
อ่ะวิววิว
อ่ะดูวิว
วิว
โอ้วิววิว อันนี้ summer บ้านพักอีกหนึ่งหลัง
อ่า
สอง ห้องข้างบนนี่จะมีสี่ห้องคุณเด้อ อันนี้ห้องที่สอง ห้องที่สองก็มีสองเตียง นี่ ห้องละสองเตียง
อ่ะวิว
ดูวิวด้านนี้อีก
อืม อ่าไป
สวยมาก
มี
มีมีที่
เตาผิงโบราณ
เตาพิงอีกต่างหากโบราณหน่อยดูละร้อยปีเดี๋ยว มามาขูดหาหาเลข
โบราณเลข
มาขูดหาเลข
เอาไปห้องสาม
อ่ามาห้องที่สาม ดูทั่ว ห้องสามเขาก็มีสองเตียง ดู ตีโถ บ้านนี่มีสี่ห้องนอน
มีชั้นนุ่นชั้นหลังคาได้อีกแต่ว่าเขาไม่ทำ มันจะหลายห้องเอาไปห้องน้อย
อ้าว แต่ว่าห้องนี้ห้องเล็กห้องส่วนตัว มาหนึ่งคน เจษฎานอนได้ห้องนี้อ่าเจษฎา
เออห้อง เอาไปลงข้างล่างนี่นี่ทางขึ้นไปห้องบันไดข้างบน
โอ้ใครจะขึ้นไปดู
ไม่ขึ้นไปดูดอก
ขึ้นไปดูดอก ดูวิวดูวิวตากอากาศนี่บ้านพักตากอากาศเขา บ้านพักตากอากาศเขาดูวิวทะเลเนี่ยนะดูนั่งกินอาหารนั่งชมวิว นั่งดื่มเบียร์นั่ง แล้วก็นู่นนู่นนู่น บ้านหลังหลังที่สองนี่บ้านพักตากอากาศเขาเดี๋ยวจะพาไปชมข้างใน เนี่ยดูตะ
สวยมากใหญ่ใหญ่
ดูสวยดูวัวเนี่ยเดินกินยาแล้วตึกตึกตึกอยู่นู่น โอ้
ไปชมไปวิวตรงนั้นนู่นนู่นหลังนู่นติดทะเลนู่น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 
อ้าว อ้าวนี่ไง
นู่นหลังนู่นติดทะเลนู่น
หลังนู้นอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดู
นู่นติดทะเล
ติดอันนั้นติดทะเลเลยนะอันนั้น
ตื่นมาก็ชมวิว
เออติดบ้านพักบ้านเรือเขาอีกเรือเขาจอดแถวนั้น
อ่ะไปเดิน
อ้าวชมวิวมาทางนี้ดูดูระเบียงเขา นี่ ดูระเบียงรอบข้าง เนี่ย นั่น ของของเพื่อนบ้านเขา ดูบ้านบ้านเรือเขา